พระวรสารนักบุญมัทธิว หลังจากนั้นพระเยซูเจ้าทรงแยกจากประชาชนเข้าไปในบ้าน บรรดาศิษย์จึงเข้ามาทูลว่า โปรดอธิบายอุปมาเรื่องข้าวระมานในนาเถิด พระองค์ตรัสว่าผู้หว่านเมล็ดพันธุ์ดีคือบุตรแห่งมนุษย์ ทุ่งนาคือโลก เมล็ดพันธุ์ดีคือ พลเมือง แห่งพระอาณาจักร ข้าวระมานคือพลเมืองของมารร้าย ศัตรูที่หว่านคือปีศาจ ฤดูเก็บเกี่ยวคือเวลาอวสานแห่งโลก ผู้เก็บเกี่ยวคือทูตสวรรค์ ข้าวระมานถูกมัดเผาไฟฉันใด เวลาอวสานแห่งโลกก็จะเป็นฉันนั้น บุตรแห่งมนุษย์จะใช้ทูตสวรรค์มารวบรวมทุกสิ่ง ที่ทำให้หลงผิดและทุกคนที่ประกอบการอธรรม ให้ออกจากพระอาณาจักร แล้วเอาไปทิ้งในกองไฟ ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญ และขบฟันด้วยความขุ่นเคือง ส่วนผู้ชอบธรรมจะส่องแสง เหมือนดวงอาทิตย์ในพระอาณาจักรของพระบิดา ใครมีหูก็จงฟังเถิด ข้อคิดจากพระวรสาร พระเจ้าทรงให้โอกาสเพื่อคนบาปจะได้กลับใจเสมอ พระองค์ทรงอดทนต่อพวกเขา พระองค์ทรงเคารพเสรีภาพของมนุษย์ และทรงมอบเสรีภาพของมนุษย์ในฐานะของประทานที่ล้ำค่า จนกระทั่งทำให้พระองค์ต้องอดทนต่อความชั่วช้าทั้งหลาย อย่างน้อยจวบจนถึงวันพิพากษา พระองค์จะไม่ทรงบังคับมนุษย์คนใดให้หลีกเลี่ยงสิ่งไม่ดีหรือให้ทำความดี พระองค์ทรงประทานเวลาแก่เราแต่ละคนอย่างเพียงพอ เพื่อเราจะสามารถกลับใจและเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือ สิทธิในการตัดสินมนุษย์เป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าเพื่อนมนุษย์ของเราจะชั่วร้ายขนาดไหน เราไม่มีสิทธิประณามตัวเขา แต่เรามีสิทธิ์ที่จะประณามกิจการที่ชั่วร้ายของเขาได้